ลงน้ำแน่ๆเลยค่ะ
ลงน้ำนู่นนะ
นู่นนะ <laughs> เดาเอาค่ะ
พี่ขีดเส้นไปเลยพี่ ขีดเส้นไปเลยเดี๋ยวไม่หยุดจับ
เอาลูกเอา ลูกลูกไปหลังระวังนะข้ามไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราลงน้ำเราค่อยวิ่งไปเพราะว่ามันอันตราย
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ ไม่ได้ ไม่ได้ จับที่ว่า
เอาลง
ใช่ไหมพ่อต้องอยู่ตรงมุมลูกน่าจะปิด
แต่ถ้าเราอยู่มุมนั้นสวยเลยนะคะ
ช้างออก ทันทีเลย บอกให้มาเป็นโขงเลย หนาวหนาว
คิดหน่อยคิดหน่อย